สวัสดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้เลือกนะคะสองสิ่งนะคะก็คือ อันนี้จะเป็นฐานที่ตั้งมือถือนะคะ เอาไว้สำหรับดู YouTube นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ แบบมินิพกพานะคะ ด้านในก็จะมีเครื่องกรองนะคะ เวลาเสียบไฟไปแล้วก็จะมีแสงสีฟ้าออก ให้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมาะกับคุณนะคะ ในเวลานี้ทำนายนะคะ ผู้ที่เลือกฐานตั้งมือถือสำหรับดู YouTube นะคะ คุณจะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณจะสามารถมีพลังงาน คุณจะมีพลังงานคุ้มครองจากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วท่านจะสื่อสารกับคุณโดยตรงนะคะ ฉะนั้นให้คุณทั้งดูภาพทั้งฟังเสียงและใช้ใจสัมผัสนะคะ เรื่องราวของคุณจะได้รับรู้ความเป็นจริงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วให้คุณปฏิบัติทำตามในแต่ละวัน อย่าได้ขาด แล้วก็พยายามให้อยู่กับจิตสงบ รักษาสภาวะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจิตคุณเนี่ยจะนิ่งเข้าสู่วิมุตติได้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ครูภายในนะคะ ที่พยายามจะพยุงจิตฐานจิตของคุณให้อยู่กับความว่างสงบหรือวิมุตติตัวกลางนี้นะคะ ให้อยู่กับสภาวะนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะสื่อสารกับท่านได้ ไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องและระมัดระวัง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูรุหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านสื่อสาร และก็อยากจะให้คุณทำตามนี้นะคะ ส่วนในบุคคลที่เลือกเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นผู้นำกลุ่มย่อยๆนะคะ และจะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองอีกรอบนะคะ ว่าคุณจะสามารถไปต่อในด้านของสาย มันจะมีสองสายนะคะ ให้คุณได้เข้าไป คุณจะเป็นสายปฏิบัติภารกิจหรือเป็นสายสั่งการนะคะ คุณกำลังถูกคัดแยกอยู่นะคะ ตอนนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ควรทำนะคะ ก็คือให้ทำตามเสียงในใจนะคะ หรือว่าให้ทำตามที่ครูรุครูบาอาจารย์คุณบอก ถ้าคุณต้องการพัฒนาตนนะคะ ให้อยู่ในสายสั่งการนะคะ ให้ พยายามสื่อจิตให้ได้กับคุรุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ อยู่กับความเบาแล้วก็อย่าไปดื้ออย่าไปดึง ท่านให้ทำอะไรก็ทำ อย่าไปผิดคำพูดคำสัจจะสัญญาที่ให้ลั่นวาจาให้ไว้นะคะ มีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะคะ ส่วน ข้อสองนะคะก็คือผู้ปฏิบัติก็คือจะมีความละเอียดทางจิตมากก็คือคุณเป็นผู้ทำงานนะคะ ได้รับงานมาแบบเป็นจอมอนิเตอร์ เป็นเสียง เป็นกลิ่น เป็นรส สัมผัสทั้งห้าคุณจะรับรู้ได้แล้ว คุณจะไปเร็วกว่าสายสื่อสารนะคะ ก็คือจะแบบเก่งอะ่ะ คุณจะปฏิบัติไปด้วย แล้วก็สามารถปราบมารไปด้วยกำจัดคุณไสยมนต์ดำอะไรเข้ามาเนี่ย คุณจะมีตัวเตือน เอะอะ เอะอะ ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ให้คุณระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณอยู่ในจุดที่ทุกคนน่ะมองเห็นคุณนะคะ ฉะนั้นตอนนี้คือเขาจะซับคุณครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ จะซับแล้วก็ให้ความคุ้มครองกับคุณนะคะ การป้องกันแล้วก็ทำให้คุณเก่งอ่ะ ถ่ายทอดวรยุทธ์แบบ จิตถึงจิตเลยนะคะ อันนี้ก็คือสายปฏิบัติ ส่วนผู้ที่ ยังลังเลอยู่นะคะ ก็ ให้ตั้งมั่นแล้วก็ทำไปนะคะ แล้วคุณจะเก่งในในรูปแบบของสายปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในแต่ละวันนะคะ